สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้า กันยายน เนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันยี่สิบสาม ฝนตกหนักอยู่ Udon เด้อฝนตกหนักอยู่ Udon เข้าใจนำกันพายุเข้า ฝนตกหนัก นี่นะรถติดนี่นะ ตกหนักก็รถติดพร้อม ฝนตกหนักรถติดพร้อมเด้ออยู่แถวถนน นิตโยนี่แหละนิตโยนิตโยนี่แหละ ที่มุ่งหน้าไป อันนั้นทางเลี่ยงเมือง เนาะหรือว่าไปสกลนครถนนเส้นนี้นะ มันไปหน้านี่นะ คอยไปสิล่ะท่านผู้ชมบ่ต้องเฝ้าต้องฟัง เฝ้าหลายก็ อันนั้นบ่ได้เนาะคอยไปจังซี่ จังใดมันก็สิฮอดอยู่ดีเนาะ ถ้าเราฟ้าวก็บ่ฟ้าวแหล้ว ฝนตกเด้แนวใด มันช่วงตอนนี้ช่วงมัน เด็กน้อยเด้อโรงเรียนเด้ข้างหน้านี่มีโรงเรียนเด้ โรงเรียนมัธยมโรงเรียนอุดมนี่แหละ อืม เบิ่งบรรยากาศรถติดนี่แหละเอา อืม ค่อยเป็นค่อยไป ต้องเฝ้าต้องฟัง อืม นั่นก็ฮอดอยู่ดีเด้อผู้ชมเด้อ ที่จะมาหับเอาลูกเขาเจ้านะ ยุติกันเด้อ